โอเคฮะ สวัสดีฮะทุกทุกคนอยู่ในช่องของผมนะฮะ ผม Slam Underz นี่จะกลับมาเล่น Monster Rancher สอง กันนะฮะ ตอนนี้ก็เราได้บัตรเชิญไปที่ ถ้วย Greatest Four แล้วนะฮะ มันจะเหมือนกับว่าเป็นการต่อสู้ สี่ ตัวที่แบบ สี่ ตัวที่เก่งที่สุดมั้งฮะเนี่ย แล้วผมก็โดนรับเชิญไปแล้ว แล้วก็ นัดหมายฮะ นัดหมายเลยคือเดือนหน้าวันที่สองฮะ นี่นะ หมื่นหนึ่งโอเค ผมเหลือเวลาอีกไม่นานนะทำเตรียมตัวอีกแค่ สาม สัปดาห์แล้วเราก็จะได้เจอแล้วฮะ เป็นถ้วยต่อไปที่เราจะไปเอามานะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ฝึกใช้เวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดนี่ฝึกสักหน่อยก็แล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้คือวันที่ทุกคนรอคอยนะ ผมไม่มั่นใจหรอกนะครับว่าจะชนะได้ฮะแต่ว่านี่คือลองรอบแรกเท่านั้นนะ ผมอยากจะรู้ว่า monster ที่นั่นมันเก่งแค่ไหน นะฮะ ถ้าเทียบกับครั้งก่อนแล้วมันเป็นยังไงฮะ โอ้โหครับ บอกไว้เลยว่าศึกนี้ไม่หมูแน่นอนนะ ผมนี่กลืนน้ำลายเลยฮะ Greatest Four อะมา ดูซิมันมีสี่ตัวที่น่าเกรงขามคืออะไรบ้างนะฮะ ผมว่าอย่าพยายามอย่าแพ้เลยฮะ เพราะว่าถ้าเกิดแพ้ทีเดียวเราน่าจะแพ้ทันทีนะฮะ โอเค เซเลนเดีย รู้สึกว่านี่ก็ไอ้มังกรกระดูกเหมือนครั้งที่แล้วนี่นา มันมันลงแข่งอีกแล้วเหรอ โอ้ รู้สึกว่าครั้งก่อนเฮียแกไม่จำอะโอเค ได้เฮีย เฮียต้องไป เอ้าเวแล้ว เฮ้ย อินเฟอร์โนอู้ อือหือ เอ้าเฮ้ยไม่ไม่ injury ฮะ เค โอ ก็จริงฮะแต่ผมไม่ injury มันจะบางครั้งมันจะ injury แล้วทำให้ผมเจ็บพอผมเจ็บแล้วก็นั่นแหละ ถ้าผมเจ็บแล้วก็จบเหเลย มันจะคือเราจะแพ้รวดเลย รู้สึกว่าครั้งนี้ผมทนไหวอะมา Firestorm อีเราต้องโต้โต้แต้มคืนด้วยด้วยแมตช์นี้ฮะ แล้วต้องหวังว่าให้พี่กระดูกเราแพ้ด้วย ผมว่าถ้วยนี้ไม่เท่าไหร่ว่ะ นี่นี่เรื่องจริงเลยถ้วยนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ไอ้นั่นเฮ้ยอย่าอย่าชนะนะมึง เฮ้ยไอ้มังกรกระดูกแม่งชนะว่ะ ต้องต้องต้องหวังให้ว่าให้มันแพ้ไม่งั้นผมได้ที่สองแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ยอม ไม่น่าเลย ที่จริงผมไม่น่าจะได้ที่สองนะโอ้โหดูลาฮานเหรอ เลิฟเลส เอื้อ ฮึบยัง มึงจะมาปัดอะไรใส่โอ้โหมิดโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมิดอือหืออย่าทำอะไรคนนะอย่าทำอะไรคนนะอย่าทำอะไรคนนะอย่าจะกูเบลอเบลอ เบื่อ โอ้ว้าวมันไม่ธรรมดาเลย พยายามรักษาระยะโอ้โหนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องรักษาระยะ ฮึบ เอากูหลบไม่ได้เหรอเนี่ยจบเฮเลย โอเคฮะผมว่า ต้องลองหลายรอบหน่อยละรอบนี้คือ ไม่ไม่ skill ไม่โดนคือแพ้เลยฮะเนี่ยแล้วก็ไอ้บางพี่พี่กระดูกเราชนะรวดเลยสำหรับรอบแรกนะโอเคเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง โอเคฮะนี่คือรอบที่สองของเรานะฮะเราจะต้องเอามาชนะมันให้ได้ฮะมาซิลันเดีย ไฟสตรีม โอ้เจ๋ง โชคดีไป <laughs> ดีนะฮะเนี่ยที่ติด critical โอเคแมตช์นี้ชนะไปแล้วฮะ ไอตัวต่อไปเนี่ยไอตัวตลกเนี่ยผมว่าผมไม่ขำกับมันแน่ๆเลยฮะจริงๆแล้วก็ไอ้ดูราฮานั้นท่าทางน่าเกรงขามมากถึงแม้มันจะมีอัตราการหลบหลีกไม่เยอะเท่าไหร่อะ ทำใจไว้เลยลูกพ่อพ่อลูกพ่อไฟ stream ไม่ได้อะไฟ stream เออ ต้องงี้สิวะ โอ้ นึกว่าจะแพ้แล้วละ โอเค มา ต่อไปเราจะเจอดูราฮานนะฮะไอตัวนี้แหละตัวประเด็นเลยฮะ เพิ่งเคยเจอมันอีก อีกครั้งหนึ่งนะจากครั้งที่แล้ว ผมว่าพลังป้องกันมันสูงนะแต่หลบหลีกมันไม่เยอะดูจากทรงแล้วดูดิ speed มันน้อยมากเลยฮะโอกาสโจมตีโดนเยอะ อึ๊ ยึบยึบ ยังไหวอะท่านี้มันเบาอะโชคดีไป เอ้ย โอ้โหไฟ stream มืดอย่างนี้รู้รู้เรื่องแล้ว ดวงแล้วครับงานนี้ ฮึบ หลบ slash combo ได้ ถอยไปถอยไป ตึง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  โอ้ยอย่างนี้ไม่ไม่เฮ้ย slash combo อีกแล้วหลบได้อึ้มอ่าเยี่ยมมาก งึบจุ อือ อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาหาฉันอย่าเข้ามาทางนี้ฉันเสียวูบเลยฮึบไฟสเตอร์ประตู yes เกือบไปแล้ว ฮึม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  โอเคฮะสำหรับ ถ้วย Greatest Four ก็เป็นของเราแล้วนะฮะตอนนี้ รอบแรกผมแพ้อย่างอนาถเลยฮะแต่รอบสองก็ถือว่าดวงดวงมา ตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อเกือบเกือบแพ้ดูลาฮานแล้วฮะที่จริงถ้าเมื่อกี้แพ้ก็คงจะได้ต้องสู้อีกรอบหนึ่งอะ แต่โชคดีไปชนะอ่าโอ้โหเงินรางวัลเป็นหมื่นเลยฮะ เยี่ยมมากฟินิกซ์นายนายทำได้ดีมาก เกณฑ์ flame ไม่ฮะเพราะ flame มันไอ้นี่อยู่แล้ว อืม ดูซิอะไรเพิ่มบ้างฮะ อ่า ดูสิฮะ โอ้ เพิ่มเยอะเลยฮะ แต่ผมชอบที่สุดก็คือความแม่น skill อันบน เพิ่มเยอะฮะ ทุกครั้งที่เราสู้เนี่ยมันเพิ่มเยอะกว่าการฝึกซะอีกฮะ ต้องชมซะหน่อยแล้ว ไหวป่ะเบเบ้โอ้ยังมีชีวิตอยู่ฮะผมนึกว่าจะเดี้ยงซะละ อ้าวมีใครมาหา อ๋อ บุรุษไปรษณีย์ฮะ โอเค มาเซ็นแล้วฮะ ตอนนี้เราเลื่อนระดับแล้วนะฮะ เราทำได้แล้ว อ่า เปิดมาปั๊บเป็น อ่า เป็น rank แปดแล้ว The eight rank is where many trainer hit their wall but we are not just any trainer ตอนนี้ก็สบายดีอยู่ฮะสำหรับ ฟินิกซ์ฮะ ฝึกต่อเลยฮะ ตอนนี้ เน้นไปที่ skill ฮะ ตอนนี้ skill สำคัญมากคือเรา skill แรงอยู่แล้วฮะ แต่ความแม่นนี่แหละ คือสิ่งที่ต้องตามมา โอเคนะ พักซะหน่อยนะจ๊ะ โอเค คือตอนนี้ผมว่าผม banana ผมกินไปก็ไร้ประโยชน์แล้วมั้ง อายุน่าจะใกล้จะถึงขีดสุดแล้ว ไม่รู้เหมือนกันจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่อะผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า แต่เงินจะเป็นแสนแล้วเนี่ย มันจะได้ปรับปรุงบ้านสักทีอะ โครสมันจะขี้เหนียวไปไหนวะเงินก็เงินผมอะ มีทัวร์นาเมนต์มาอีกแล้ว ก็กำลังสบายดีอะ อะไรทำไมทำไมพวก อีมา Official ครับมันมาบ่อยๆอะผมว่าถ้าชนะไอ้นี่อีกมันก็จะมีถ้วยอีกถ้วยหนึ่งแน่ๆผมว่าเป็นถ้วยที่สามของเรานะฮะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดคำนึงเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่าเนี่ยจริงๆความแม่นจะห้าร้อยแล้วนั่นเนี่ยจะเราห้าร้อยห้าสิบนะ ยังอยู่เว้ย ดีดีดี โอเคเป็นห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ เออ ไปหาไปหาหลุมศพของไอ้ไฮเปอร์มอนจิมาเหรอ เออ อ๋อให้อัปเกรดอ่าได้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 แค่นี้เองเพื่อมอนจิที่ล่วงลับของเราอะ โอเคโครสก็ ถือว่าทำเพื่อมอนจินะครับปิ้งอ่ะจะได้มีหลุมศพสวยๆหน่อยนะฮะ มันสวยขึ้นตรงไหนวะ มันดูอุบาทกว่าเดิมอีกโอ้โหอย่างนี้มอนจินอนตายตามไม่หลับแน่เลยอะ โอเคนี่ก็ซีมเวลอะเลสต่อไปอะ ผมยังไม่เข้าอีมานะฮะเพราะว่ายังไงยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเชิญมันต้องมันต้องเชิญเราอยู่แล้วอะผมว่า ฝึกต่อดีกว่า ไม่เป็นไรฝึกต่อนะฮะ ซอกซีดไป โอเคที่ต่อมายังอยู่นะ ผมไม่รู้ไงว่าพลังชีวิตผมเหลืออีกเท่าไหร่อะแต่นี่มันเลยปีที่สามมาแล้วนะผมก็เริ่มหวั่นๆใจแล้ว อืม ยัง seem well อยู่นะ เราก็จะฝึกต่อไปนะฮะ Succeed โอ้ เริ่มฝึกได้น้อยลงเรื่อยๆแล้วผมว่าตอนนี้ สงสัยแก่ อ่ามาแล้ว ใช่ไหม นั่นแหละ กำลังเซ็นตรงนี้ good have a nice day อ่า นั่นแหละ ถ้วยใหม่ใช่ไหม นั่นแหละครับ เอ็ม วัน Grand Prix ฮะ ถ้วย ถ้วยที่สามของเรา อ่า เราจะไปที่ถ้วยนี้กันถ้าหากเรายังมีชีวิตเหลืออยู่นะฮะ ไปดูก่อน วันนี้ฮะ ได้ได้ได้ จะได้เลื่อนเป็นแรงเป็นแรงเก้าสักที ฝึกรอเลยฮะตอนนี้ เอ็ม วัน Grand Prix โอเคยังอยู่นะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนตอนนี้ อ่า โอเค Monster Data ฮะ เวฟ แรง S เฟรมหนึ่งร้อย อายุ สาม สามปีแปดเดือนแล้วฮะ จะอยู่ถึงไหมเนี่ย ผมกลัวว่าอายุจะอยู่ไม่ถึงอยู่ฮะ โอเค ที่ชนะมีอยู่สองถ้วยตอนนี้นะฮะ คือถ้วย อะไรนะ World Monster Cup กับไอ้ เอ่อ ไอ้ที่ผมทำ เอ้ย ที่ผมชนะเมื่อกี้ฮะ ถ้วยที่สามกำลังมานะฮะ ตอนนี้ก็มีท่าอยู่แค่นี้ แต่ไพ่ตายจริงๆ คือท่าไฟสตรีมอะ ที่มีไว้เพื่อปิดคู่ต่อสู้ในฉับพลัน แต่นั่นยังไม่ใช่ท่าที่สุดนะ ที่จริงผมควรไปฝึกเพิ่ม อ่า เป็นเกรดแล้วนะฮะ เกรดก็ยังได้แค่เจ็ดนะ ชมไปดีกว่า ยืด ต่อไป ต้องยืดอายุต่อไป พอแม่นหกร้อยน่าจะไหวอะผมว่า เฮ้ยยังอยู่เว้ย นายต้องไหวนะเว้ย เราเราเลี้ยงนายดีขนาดนี้เนี่ย ยัดด้วยวิตามินห้าร้อยโกทุกครั้งเลย อ่า นั่นแหละ แหลกไป ใครมาอีกเนี่ย อ๋อ นี่อีกแล้ว อ๋อ ลดราคาการฝึกจากพี่หนวดนะฮะ แต่ คืนไปฝึกกับพี่หนวดนะฮะ ไม่มีเวลาไปลงถ้วย วันแกรนด์ปีคแน่นอนนะฮะ เริ่มเหนื่อยแล้วเว้ย ทนอีกครั้งหนึ่งนะลูกพ่อ อีกแค่ทีเดียว แค่ครั้งเดียว เออ โอ้ย จะหกร้อยก็ไม่หกร้อยเนาะคนเรา เดี๋ยวนะ เอ้า บัดซบ เลยวันมาแล้ว โอ้โห ผมทำอะไรของผมเนี่ย เศร้าเลย ย้อน ย้อนเวลากลับไปได้ไหม ไม่ได้นะฮะ ผมไม่ได้เซฟไว้ โอ้ อย่างนี้ระบายความเศร้าด้วยการฝึกต่อเลยแล้วกันนะ หกร้อยหกละ โอเคถึงเวลาอัพบ้านใหม่แล้วนะนะฮะดูซิโค้ชจะรีดผมเท่าไหร่สามหมื่น โอเคเอาไปเลย ก็เรียกพี่โลนซ่าท้าทวยเทพมาอัปเกรดบ้านให้อีกนะฮะขออภัยสำหรับไอ้ถ้วยเมื่อกี้อะเพราะความประมาทของผมทำให้ทุกอย่างชิบหายลงอะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว อีกมันมีอีกถ้วยหนึ่งอะก่อนที่จะกลับมาถ้วยเดิมมันมีอีกถ้วยหนึ่งอยู่อีกไม่นานไม่เป็นไรอะ โอเคเอาเงินกูไปเลยโอเค ให้พักหน่อย เยี่ยมมาก อันนี้บ้านใหม่แล้วนะฮะบ้านระดับหรูหรูหราหรูหราหรูหราเลย ผมจะเป็นไรไหมถ้าผมจะเก็บฟีนิกซ์ไว้แล้วก็เอาตัวอื่นมาฝึกเพราะว่า <coughs> กว่าถ้วยจะถึงนั่นมันก็กว่าจะวกกลับมาก็อีกสองเดือนนะฮะผมว่า ไหนดูซิ ผ่านนี่ไปอีกมันก็จะประมาณนัดอีกประมาณวันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวลองฝึกไปดูก่อน ไม่ได้ถ้วยวันการันปีก็ไม่เป็นไร เรื่อยๆอายุอยู่ถึงก็ถึงนะ พักหน่อย อืม ยังอยู่นะ โอเคพักอีกรอบนึงฮะเพราะว่ารู้สึกร่างกายไม่ฟื้นเต็มที่ ยังอยู่เว้ย อายุตอนนี้ก็จะสี่ปีแล้วนะฮะเนี่ย ตอนนี้เต็มที่กับชีวิตแล้วฮะ ฝึกต่อครับมา ความแม่นเป็นหลักนะถ้าหกร้อยห้าสิบผมว่าตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเกมได้เยอะเลย นานมาแล้วฮะ อ่าถ้วยอะไรอันนี้ถ้วยที่จริงผมว่าผมเรียงผิดไง winner ครับโอเคเอาถ้วยนี้ก็ได้ฮะแต่ครั้งนี้ผมไม่ลืมแน่ขอโทษทีฮะ อ่า ผมว่านี่อาจจะเป็น ถ้วยสุดท้ายของเว็บนะฮะเพราะว่าอายุคงไม่วกกลับไปที่จะเอาถ้วยวันแกรนด์ปีคได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีตัวสารต่อแน่นอนนะ อายุอยู่ให้ถึงนะเว้ยอย่างน้อยๆก็อยู่ให้ถึงถ้วยนี้นะ Eliminate Grade S อ้าวมันมีมันมีมันมีแข่งอะไรไม่รู้ก่อนด้วยฮะแต่ไม่มีรางวัลอะไร ไม่เป็นไรไม่สนนะ เออ ยังอยู่ โอเค ชึบปึ๊บ อ้าวเป็นวันเกิดแล้ว อายุสี่ปีแล้ว Happy birthday Happy birthday อ่าฮะ เว็บสี่ปีแล้วฮะ โอเค ผมว่าผมคงต้องกินกล้วยว่ะ ไม่กินกล้วยคงอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ จริงๆ ผมกลัวว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันตายไง โอเค อ่าละ ให้เค้กกินเข้าไปฮะ เอาไปเลยเค้ก นี่ไง นั่นไง Retirement เห็นไหม เริ่มแล้วฮะ ผมจะยื้ออายุก่อนนะ ตอนนี้ผมต้อง save ก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ save แล้วก็กล้วยบางทีมันจะออกฤทธิ์ไปกัดอายุแทนนะ โอเค ผมต้องขอ save ก่อนนะ โอเคฮะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ถ้วย ถ้วยที่สามที่เราจะต้องไปเอามาฮะ อืม วินเนอร์ครับ มา เฮ้ย มา พี่คาไม้เปิดก่อนได้เปรียบฮะ ตอนนี้เราความแม่นมากกว่าเดิมหลายล้าน ยังไม่ทำอะไรเลย เล่นกับไอ้นี่คือแบบใครกดก่อนชนะฮะ แล้วมันแล้วผลปรากฏว่าแม่งตีติดขี้อีก โอ้โห ถ้ามันไม่ขี้นะผมว่าผมยังรอดอยู่นะ ไม่เป็นไรช่างมัน แค่ตาเดียวไม่ได้ทำให้ผลรู้ผลแพ้ชนะหรอกโว้ย อีกรอบหนึ่ง เย้ รอดอีกแล้วเนี่ย ต้องซ้ำด้วย ต้องซ้ำให้ได้ ฝ่ายทวิตเตอร์ เอ้ย ผงพิษ อื้อหือ กัดหมดเลย ช่างมันไม่เป็นไร รีใหม่ได้ ออกไปไกลๆ ออกไปไกลๆ แจ๊บ มา แจ๊บแล้ว โอ้โห แจ๊บอีก มึงจะแจ๊บได้นักหนา ถอยออกไป ไฟทวิตเตอร์ โอ้ยหนอ <laughs> วู้เย่ อึดขนาดทนไฟสตรีมได้ แกมันร้ายกาจจริงๆ คาไม้แพ้ไป แม่งยังชนะอีกว่ะ อย่างนี้ถ้าหากคาไม้มันชนะอีกรอบนึงผมแพ้เลยนะ ผมพูดจริง ไม่ได้พูดเล่น โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าเราชนะแมตช์นี้มีหวังอยู่ ไบรแกนดัดเดบเออ เอ้ยเจ็บนะนั่นเลียวเลียวอะไรความสามารถเลียวมันคืออะไรไม่รู้รู้แต่ไฟ stream มืดแล้ว นี่คือความจริงใช่ไหมที่มันจะบอกว่านี่คือความจริงที่แกต้องแพ้ โอ้โหมันคำบอกเล่าที่ Energy Shot ยังอยู่ครับ Power แล้วมันคือพลังอะไรล่ะเนี่ยฮึบจ้า มันคือพลังอย่างนี้นี่เอง Power <laughs> มันคืออย่างนี้นี่เองเก้าร้อยเก้าสิบเก้า damage โอ้โหบรรลุเลยครับคามายแกต้องแพ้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 โลกแพ้โลก ก็ รอบแรกรู้กันนะ ผมได้ที่สองอ่ะก็คงต้องลองอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง มันต้องอีกรอบหนึ่งฮะมาเสียดาย เสียดายมากเมื่อกี้หนุกมากแต่ก็เสียดายฮะ ที่ได้ที่สองอะไม่เอาอะเราต้องได้ถ้วยอะ ไม่เอาที่สองบอกเลยอะ มารอบนี้แหละ ศึกสุดท้ายมันต้องให้สุดท้ายจริงๆสิ ไฟ stream ไม่โดนนี่ผมกด X รัวๆแล้วมันต้องได้ไล่ก่อนสิวะเออนั่นแหละ ไม่ได้ไล่ก่อนนี่งอนเลยนะรอบนี้ <laughs> รอบที่แล้วมันเจอมันไล่ก่อนนะเจอหน้ามันทีไรผมรู้เลยว่า มันต้อง one hit เค โอ กันสักคนน่ะโอเค ถือว่าเริ่มได้สวยงาม หวัดดีพี่โลก วันนี้พี่โลกต้องแพ้ผมนะ อืม ไฟ stream ต้องโดนนะจ๊ะ เออ เกือกเกือก เอ้ย มาโอ้ยเดี๋ยวผมเสียเปรียบดูกัดมันเพิ่มโคตรเร็วอะฮะ เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้มันไม่ได้รู้สึกอบอุ่นเลยฮะ นี่ผมพูดเรื่องจริงเนี่ย เอาละเข้ามาใกล้ได้แล้วปิดมันเลย หมายถึงมันปิดผมอะผมไล่ไม่ทัน โอ้โห ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอยู่อะ ไปเจอกันในแมตช์รอบชิงแล้วกันในพวกเบื้อกทั้งหลายเอ๋ย มาถ้าผมชนะรอบนี้ไม่โลก็คามายอะที่เราจะได้เจออีกรอบหนึ่งอะ เฮ้ย หมันไส้ ไฟ stream ต้องโดนนะจ๊ะ เออ เว้ยนะฮึบ ยังอยู่อีกเหรอ ก็ได้ ก็ได้นี่คืออย่านะเฮ้ยอุ้ยโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันแม่นอย่างเงี้ยถอยไปก่อนขอร้องถอยไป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 นั่นแหละอึ๊บโจ โอ้ยเนาะ โคตรลุ้นเลย โอ้ย มาฮะ โอเค ถึงในที่สุดก็ถึงเวลานี้แล้วสักที อ้าว พี่คาไมชนะเหรอ มา ดีแล้ว ถ้าเป็นคาไมแล้วก็ผมไล่โดนก็คือจบแล้ว ดีแล้วที่มันชนะ มา ไฟสตรีมปิดฉากไล่เร็วก่อนแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วง อ่า ก็แกผิดเองนะที่ชนะ วู้เย่ <laughs> ในที่สุดถ้วยนี้ก็เป็นของเราฮะ ตื้อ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 โหถ้วยเป็นรูปหน้ามังกรเลยฮะ เงินรางวัล โอ้โห เฟรมไม่ขึ้นแน่นอนอยู่แล้วฮะ แต่ทีนี้เราก็เป็นผู้ฝึกแรงเก้าแล้วแน่นอนนะฮะ ดีใจจังเลยวู้ ถ้วยที่สามเป็นของเราฮะ โอ้โห อินยังจะเพิ่มครับ งานนี้เจ๋งมาก ต้องชมซะหน่อย คงไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วมั้งอาทิตย์หน้าฮะ ยังไม่ตายวะ เอาละมาเซ็นครับ เพิ่มระดับครับ เราทำได้แล้วนะสแลมเวอร์ชิงแรงเก้าอะ เราเหลืออีกแค่แรงเดียวเท่านั้นที่จะแบบจะไปสู่จุดสูงสุดนะ อ่า ฟีนิกซ์ นายทำได้ดีแล้ว นะ ถึงเวลาที่นายจะต้องปลดระวางแล้วนะ นายคงไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฟีส โอเคฮะ ตอนนี้ ผมคงต้องขอเก็บฟีนิกซ์ไว้เป็นไพ่ตายในภายภาคหน้า หรือว่าเอามาผสมใหม่นะฮะ ผมจะไม่ยอมให้เขาตายเด็ดขาด ก็โอเคครับสำหรับ part นี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ